เราทะเลาะกันเรื่องอะไร เพราะคุณให้เงินใครไปซื้อหุ้นบางจากใช่ไหมแล้วไม่ได้ตามประสงค์ใช่ไหม เพราะว่าคุณอยากได้พลังงานของเราใช่ไหมเพราะมีคนไปบอกว่าคุณก็ได้เราก็ได้คนละครึ่งใช่ไหม
อืมคนละครึ่ง
คุณโกคุณแบบคุณถูกโกงใช่ไหม คุณถูกโกงใช่ป่ะ คุณไม่คุณไม่ได้ยุ่งเกี่ยวกับตระกูลแก๊งตระกูลแต่แก๊งนางฟ้าเขาโกงกันอะไรยืมกันใช่ไหมถูกไหม คุณฮุนเซนคุณโกรธเพราะว่าคุณถูกโกงใช่ไหมคุณต้องไปจัดการกับที่เขาโกงคุณ
อืม
ไม่ใช่มาจัดการกับประเทศ
คือไปตีให้ถูกตัว
คิงของเราควีนของเราก็มีความรักความเมตตาตั้งแต่สมัยรัชกาลที่เก้าคิงของท่านก็ได้รับเชิญมางานที่เมืองไทยอยู่ตลอดเวลาคุณฮุนเซนเวลาเขามีการประชุมที่เมืองไทยใหญ่ๆเขาก็เชิญคุณฮุนเซนตลอดเวลาในเวทีที่ประชุมโลกตลอดเวลานั้นเนี่ยพลเอกประยุทธ์อยู่มาสิบปีเนี่ยจับมือท่านทุกทีเราไปอยู่ด้วยกันทุกทีเราเราอยู่แผ่นดินติดกัน
อืม
เราย้ายเพื่อนบ้านของเราไม่ได้แต่ถ้าเพื่อนบ้านเราเนี่ยดันกลายเป็นโดนเจ้าพ่อสแกมเมอร์ที่มันอยู่บ้านจันน่ะจันส่องหมาไปหลอกคุณคุณต้องคุณถูกหลอกจากพวกสแกมเมอร์จันส่องหมาเข้าใจไหม
อืม
มันเป็นสแกมเมอร์มันหลอกคุณคุณก็ต้องไปจัดการกับไอ้สแกมเมอร์จันส่องหมาไม่ใช่ว่าเกรี้ยวกราดในการขนอาวุธยุทโธปกรณ์ที่ทหารของคุณก็ยิงยังไม่เป็นเลย
แล้วยิงใส่บ้าน
ไม่เชี่ยวชาญเลยแล้วยิงใส่พื้นที่พลเรือนโรงพยาบาลชุมชนยิงใส่คนน่ะ
อืม
คุณเป็นบ้าแล้วคุณฮุนเซนฮุนมาเนต คุณเป็นโรคประสาทแล้วคุณฮุนเซนคุณมาเนตแล้วคุณจะมาทวงปราสาทจากเราคุณเป็นโรคประสาท คุณไปจัดการใครโกงคุณคุณไปจัดการคนนั้น ไม่ใช่มาจัดการกับประเทศไทยและถ้าคุณลุกขึ้นเหิมเกริมจะรบกับประเทศไทยคุณจะได้พบกับความราบพนาศูนย์ ฉันบอกเลย
อืม
อืม เดี๋ยวนะฉันดูยอดกันนะ นี่ดีนะนี่ดีนะเธอ ว่าเราอยู่ในยุคที่เรามีกำลังวังชานะอืม เออสวัสดีทุกคนคนละร้อยสองร้อยพอนะอืมตอนนี้ได้จากแปดแสนนะจากแปดแสนเดิมตอนนี้ได้ล้านสองแล้วอืม คือคนที่เก้าพอแล้วนะไม่ต้องมีคนที่สิบนะเข้าใจมากลับบ้านทุกคนนะไปกี่คนกลับบ้านทุกคนนะจ๊ะอืมผู้ตายชอบจันส่องหมา คือพออายุเยอะแล้วมันก็พูดได้อะนะเป็นหมาส่องจันได้ไหมพี่ปองเออจะหมาส่องจันหรือจันส่องหมามันก็ส่องเหมือนกันละว่า เออพี่ปองพูดตรงใจทุกอย่างอ่าสมเกียรติสมเกียรติสาวผมเลี้ยวไงสาวผมเลี้ยว <laughs> เออขอบคุณทุกคนนะทุกบาททุกสตางค์เลยจะไปถึงพี่น้องของเขาอืมจะไปเลยเพราะว่า คือพอดีคุยกับทหารทุกวันแต่พี่ปองรู้นะว่าจะจบลงตรงไหนพี่ปองรู้แต่พี่ปองพูดไม่ได้ถ้าพี่ปองพูดนะให้ดึงพี่ปอง
อืม มันดึงไม่ทันนะสิ
เออ ไม่ทัน
<laughs> ที่ผ่านมาก็พยายามอยู่แล้วไม่ทันสักแมตช์หนึ่งเลยนะเออ